มาเป็นกิจกรรมบนเวทีรอบนี้ มีของรางวัลเยอะแยะมากมายให้ พี่น้องรถแห่เล็กโคราชของเราที่เดินทางมาร่วมงานวันนี้ ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปทุกคันอย่างแน่นอน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับจากใจจริงคณะผู้จัดงาน นะครับที่ทุกท่านได้ให้ความเมตตาและทุกท่านได้ให้การอนุเคราะห์ กับมหกรรมรถแห่เล็กโคราชครั้งที่สอง นะครับครั้งที่สองวันนี้นะครับหลังจากครั้งที่หนึ่งเป็นการทดลองไปแล้วหนึ่งรอบ เอาพี่น้องเอาโต๊ะเก้าอี้ออกมานั่งเลยครับเอาออกมานั่งเลยครับอยู่บริเวณภายในเต็นท์นะครับเอาออกมานั่งได้เลยครับนะครับ ผมจะบอกว่าวันนี้ชมสองคอนเสิร์ตใหญ่ นะครับสองคอนเสิร์ตใหญ่ ออนซอนแบนด์ร่วมกับ เก๋าซึมโคราชสนุกแน่นอนครับ สนุกแน่นอน ก่อนอื่นต้อง ขอขอบพระคุณครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ นะครับ เจ้าของสถานที่ตรงนี้ตลาดนัดหลังมอ โดยการนำของคุณอดิศรเชิดชัยครับ คุณไพฑูรย์คำเอม เจ้าของสถานที่ตรงนี้นะครับ ระบบ พี เอ ครับจากบริษัท แกรนอินเตอร์โปรดักต์หรือบริษัทกิฟต์นะครับ วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวปรบมือให้บริษัทกิฟต์เลยครับ โดยการนำของเฮียศักดิ์สิทธิ์ตรง ซุ้มมิกนะครับด้านกลางนะครับ นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนะครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะครับ รวมไปถึง เครื่องเสียงประชาสัมพันธ์เวทีสวยๆไฟสวยๆแบบนี้จาก โจโจ้ซาว เบียร์ไลท์แอนด์ซาว นะครับซุ้มทางเข้าครับจาก เอ็น พี และแอนด์ซาวโดยการนำของพี่โอปอ นะครับห้างร้าน เอกชัยอิเล็กทรอนิกส์ดีฮับจากอุบลราชธานีแล้วก็ รวมไปถึงแบงค์ซาวสมิธโคราช วันนี้ของรางวัลมีเยอะมากครับมีมากกว่าห้าสิบรางวัลที่จะมอบให้ พี่น้องรถแห่นะครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนนะครับ เยอะเลยครับผมก็จำไม่ได้ว่ามีใครบ้าง เยอะเยอะเยอะครับนะไม่ว่าจะเป็นสายคุณภาพจากวีไลน์ขอบคุณ เอ ที Pro Sound ครับโดยการนำของคุณพี่อัด นะครับเฮียซงอเมเจอร์ครับวันนี้ท่านได้ Network อเมเจอร์สี่แผ่นนะครับกลับบ้านติดไม้ติดมือแน่นอน ร้านนารินอิเล็กทรอนิกส์ครับ เเป็น อี คิว และ Crossover นะครับมอบมาสองชุดแบงค์ซาวสมิธนะครับอมอบ ปลั๊ก เอ ซี ยี่ห้อ ซี เอ็ม อย่างดีเลยนะครับนะครับ แล้วก็ใครอีกล่ะ ช่างนพดลนะครับจากโชคชัยมอบตู้ลำโพงสิบนิ้วหนึ่งคู่ นะครับรวมไปถึงตะวันแดงโคราชนะครับ มีหมอนมีเสื้อมีร่มนะครับเยอะนะครับแล้วก็มาสเตอร์ดีไซน์ ขอบคุณจุดคัดกรองนะครับจากอสมนะครับอสมนกนำทีมโดยอสมนกขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับของรางวัลจากเสื้อยืดจากมาสเตอร์ดีไซน์ครับระบบเสียงที่อยู่ในตะวันแดงโคราชครับมอบเสื้อมานะครับ แก้วน้ำแก้วเก็บความเย็นจากพี่ต้อม เอส พี เอ็ม นะครับสวยมากเดี๋ยวได้รับกลับบ้านกันแน่นอนนะครับวันนี้ รางวัลจะเป็นแบบนี้นะครับประเภทรถประเภทอิเล็กโทรนจะมีแบบสวยงามและแบบต้นฉบับก็คือเป็นแบบโครงเหล็กแบบโครงสร้างดั้งเดิมนะครับจะมีอย่างละห้ารางวัลก็คือสิบรางวัล นะครับแล้วก็ส่วนของรถของทีมงานดนตรีสดก็จะรวมกันเลยนะครับมีห้ารางวัลเพราะฉะนั้นรางวัลจะมีทั้งหมดสิบห้ารางวัลด้วยกันนะครับเอาโต๊ะเก้าอี้ออกมานั่งเลยครับเอาโต๊ะเก้าอี้ออกมานั่งเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนจัดงานครั้งนี้นะครับก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอบพระคุณรถแห่พี่น้อง ทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมานะครับทุกๆอำเภอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอโชคชัยโนนไทยนะครับอำเภอเมืองด่านขุนทดปากช่องก็มานะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณจากใจจริงจากใจคณะผู้จัดงาน นะครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้งหกท่านด้วยครับพี่น้อย Power Band พี่ปามิกอัพ นะครับ พี่ พี่นนท์ เอ็ม ดี House อาจารย์น็อตมิวสิก พี่หยกสาวโคราชคุณจิมมี่ราชสีมานี่มีแต่แนวระดับแนวหน้าของเมืองโคราชบ้านเรานะครับพี่น้องครับนะครับเราบอกเลยว่าเราไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นใดๆทั้งสิ้น นะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาต sound check ออนซอนแบน นะครับขออนุญาต sound check ออนซอนแบนแล้วพบกับเต็มโชว์ออนซอนแบน sound check สองผลงานเพลงเชิญ
ที่เธอบอกฉัน คืนนั้นจำได้ไหม กระซิบที่หูกระเทือนถึงใจ ยังจำไว้เรื่อยมา อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก รักฉันมากนักหนา เสมือนชีวิตเสมือนดวงตาคำนี้น่ารักจัง เหมือนบทเพลงหวานซึ้งฟังครั้งหนึ่ง ไม่พอ อยากฟังซ้ำ ฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฟัง กระซิบสิจะจะเอียงหูฟัง ยังรักฉัน หรือเปล่า เหมือนบทเพลงหวานซึ้งฟังครั้งหนึ่ง ไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฟัง กระซิบสิจะจะเอียงหูฟัง ยังรักฉัน หรือเปล่า กระซิบ สิจะจะเอียงหู ยังรักฉัน หรือเปล่า เริ่มต้นบรรยากาศความสุขจากพวกเราซอนแบนโคราชกับสวัสดีพี่น้องชาวโคราชมหกรรมรถแห่ครั้งที่สองทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านในช่วงภาคค่ำคืนวันนี้ครับกับบรรยากาศความสุขจากพวกเราออนซอนแบนในช่วงวงแรกนะครับที่จะมอบความสุขให้ทุกท่านได้รับฟังเพลงเพราะๆในช่วงบรรยากาศของค่ำคืนวันนี้ครับเดี๋ยวเราทักทายทุกท่านกับศิลปินหนุ่มในงานเพลงสตริงสตริงจากน้องเก่งออนซอนช่วงนี้ครับ
ไปโคราชแล้วกันนำเสนอผลงานเพลงสติงติงเอาใจวัยรุ่นท่านเลยแล้วกันครับผมนะขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าด้วยนะ จากอาร์มอิเล็กทรอนแล้วก็หลังด้วยแล้วกันครับผม